ครับก็มาต่อกัน จากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะดึงตัวพัดลม ออกจากหม้อออกจาก หน้าเครื่องกันนะครับ จากหม้อน้ำครับ ก็ค่อยๆเอาออกนะครับ ในสุดเราก็เอาออกมาได้นะครับ ไปดูกันครับ
นี่ครับของใหม่ครับ
ของใหม่
เบิกศูนย์มาเลยครับ
ของเบิกใหม่ครับ สั่งมาใน
1,000 กว่าบาทครับ 1,400 1,500
ออนไลน์สั่งเอาครับ รออาทิตย์หนึ่ง
สั่งของอาทิตย์หนึ่งครับกว่าจะมาถึง
ทีนี้เราก็เอา ใบพัดออกก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกลียว ซ้ายให้เราหมุนขวานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาคือหมุนออกครับ
นี่
ถ้าหมุนซ้ายเหมือนขันเข้าครับ
หลุดออกมาแล้ว
หมุนตามเข็มนาฬิกาคือขันออกครับ หมุนขวา
เต็มหน้าจอปะ เอาผ้ามาให้ทำความสะอาด
นี่ด้านหลังก็จะมีสกรู
ใบพัด
ยึดอยู่ 3 ตัวครับ
ตรงนี้จะมีสกรู3ตัวเกี่ยวออกครับ
แล้วก็เอาออกกัน ไขออกให้หมดนะครับ
ทำความสะอาดใบพัดให้หน่อยครับ ให้มันดูเหมือนใหม่นะครับ
คือบ่ใส่ ยืนเบิ่ง
<laughs> จะมีอะไรหรอ แล้วจังไปพากเอาเลย จังตัดเสียงตัวนี้ออกแล้วก็พากเอา
บ่ออก บ่ล้าง
ล้างรถ มอเตอร์เราจะคุยลุยออกเลยนะครับ หลุดแล้วครับ แล้วเราก็จะปลดล็อกตัวนี้ออกครับ
พอไขสกรูออกทั้งหมดทั้ง3ตัวแล้วก็ เรามาปลดล็อกข้างหลังครับ จะมีตัวล็อกของ สายพัดลมอยู่ครับ สายมอเตอร์ ค่อยๆออกนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ออก ถ้าไปงัดออกเลยมันจะหักนะครับ ตรงเขี้ยวล็อกมัน ดันไปข้างหน้าแล้วก็งัดตูดขึ้นนะครับ ออกมาแล้วครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ แล้วตัวเก่านี้ต้องทำการเปลี่ยนแปลงถ่านใหม่นะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานก็ตั้งแต่ออกรถมาก็ประมาณ 10 กว่าปีนะครับ จะเข้า 11 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ เพิ่งจะมีอาการก็ อายุรถก็ประมาณเกือบจะ 11 ปีแล้วครับ ออกรถมาตั้งแต่ปี 55 ครับ เพิ่งจะได้เปลี่ยนมอเตอร์ครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดโครงเขาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาใบพัดไปล้างครับ พอถึงขั้นตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ เราเอาตัวใหม่ใส่แทนตัวเก่าแล้วก็ขันสกรูยึดทั้ง3ตัวครับ ยึดให้แน่นนะครับ เอาแค่แน่นตึงมือครับ อย่าไปแน่นมากเดี๋ยวตัวโครงเขาจะแตกครับ นี่ครับของผมงัด ตอนเอาออกงัดจนตัวล็อกมันหักเลยครับ ทีนี้เราก็นำใบพัดไปล้างแล้วก็เอามาใส่ประกอบกลับคืนครับ ใส่กับมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปครับ แล้วก็ใช้คีมขันให้แน่นครับ ทีนี้เราต้องขันไปทางซ้ายครับ ขันเกลียวซ้ายขันเข้าครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ จุดนี้ ขันให้แน่นนะครับพอขันแน่นแล้วเราก็ ลองหมุนดูครับดูครับ ตัวใหม่นี้ลองหมุนแล้วจะดูลื่นๆกว่าตัวเก่าที่เรา ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนั้นมันจะดู ฝืดๆนะครับ หมุนไปแล้วก็ไม่ค่อยหมุนติ้วเหมือนตัวนี้ครับ ทีนี้เราก็ นำกลับไปประกอบ กันเลยนะครับ ก็เอาไป ประกอบใส่ที่เดิมเราจะมี ล็อก ข้างล่าง2จุดนะครับ เอาให้มันตรงล็อกอะครับ พอลงล็อกแล้วเราก็ตรวจสอบ ดูอีกทีว่าลงสนิทไหมถ้าสนิทแล้วเราก็ ขันน็อตยึดเข้ากับหม้อน้ำเลยนะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวครับ ที่เหลือเราก็ไล่เก็บ ขัน น็อตยึดคืน ตำแหน่งคานต่างๆ ที่เรา ขันออกนะครับ แล้วก็ ใส่สายหม้อน้ำกลับคืน แล้วก็เติมหม้อน้ำกลับคืน เข้าไปครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเราก็ไปลองรถดูครับทีนี้ ครับถึงจุดนี้แล้วก็ขันให้แน่นทุกจุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปนะครับ กลับคืนเข้าไปครับ ให้มันเต็มหม้อไว้เลยนะครับ น้ำยามันหกตอนที่เราถอดสายยางออกครับ โอเค เติมให้เต็มแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยครับ ไม่ต้องไล่อากาศครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายออกทั้งระบบ เรียบร้อยแล้วเราก็ไปลองสตาร์ทรถดูครับ เช็คดูว่ามันปกติไหมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เยี่ยมเลย